สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ RE30 ตัวนี้เป็นขอบ 17 กว้าง 8 นิ้วครึ่งออฟ 35 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีทำสีเข้มสูตรทางร้านเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นสีเทียบแท้เลยนะ เป็นสเปค5รู114ใส่กับพวก Civic นะครับผมลูกค้า สั่งล้อใหม่นะ สั่งล้อใหม่ทำสีเลยนะครับชุดนี้อยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ ล้อพร้อมทำสีนะครับผมเป็นสีสูตรทางร้านนะสีจะ เข้มกว่าสี standard นะครับแต่จะไม่เข้มเกินไปนะครับจะมีมิติค่อนข้างที่จะเหมือนล้อแท้มากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้องานไทยออโต้ออปชั่นนะครับผม โมเดลนี้ผมบอกเลยว่าจบแทบจะสุดและ สวยที่สุดและก้านนะครับมีมิติค่อนข้างสวยนะครับ ตัวสีของผมจะเป็นสีค่อนข้างที่จะเป็นสี เดิมๆของจะใช้เนื้อเดิมของตัวล้อออโต้เลยนะมันจะออกเป็นแบบยิงทรายที่แบบ ค่อนข้างละเอียดแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับส่วนขอบเราจะทำการไดใหม่นะครับพ่นสีไดทุกอย่างทำใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่มันอยู่กำลังจะประกอบยางนะไป นี่นะครับกำลังจะถ่ายรูป ประกอบยางนะครับ ลูกค้าจะทำการรัดยาง LandSail นะ เมื่อไหร่ที่มันอยู่ในที่ไม่มีแสงสว่างมากมันจะค่อนข้างที่จะดูเข้มๆนะครับดุ นี่นะครับพอมันไม่มีแสงสีมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สวยมากนะผมบอกเลยว่าตัวจริงมันคือแบบ แทบจะเหมือนล้อแท้เลยนะ สีนะหมายถึงสีนะครับสวยมากๆนะครับชุดนี้นะครับทั้งล้อและยางนะถ้าลูกค้าแบบ อยากให้เราจัดทรงให้ทั้งล้อและยางนะครับยางเป็น LandSail 215 5 215 4 57นะครับ รัดด้วยล้อสีเข้มสุดทางร้านนะครับ 25,500 บาทจบเลยนะครับชุดนี้จบเลย 25,500 บาทนะครับในส่วนของล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ Civic ใส่ได้เลยทุกรุ่นนะ ตั้งแต่ FD ขึ้นไปจนถึง FB FC FK ได้หมดนะครับ ใครอยากเห็นล้อจริงมาดูที่ร้านก่อนได้ก่อนทำได้เลยนะครับเพราะว่ามิติ สีจริงมันจะไม่เหมือนในรูปเลยนะครับ ตัวยางแก้มมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะดอกยางไม่ต้องพูดถึงครับดอกยางจะเป็นลาย Racing Sport นะครับเดี๋ยวผม ทำการประกบ ยางเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายรีวิวเพิ่มให้นะเดี๋ยวรอไปชม ในส่วนของตอนประกอบยางเสร็จดีกว่านะครับ มาต่อที่ตัวล้อยางนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ประกอบยางเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวล้อ RE นะครับ ขอบ 17 นะ ตัวนี้เป็นล้อออโต้นะครับ รัดด้วยยาง LandSail RS 009 นะครับ 21545 ทรงจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้อด้วยนะ ยางมันจะดึงหลบนิดนึงนะครับ ใส่ stud นี่สามารถจัด fitment ให้อมสวยๆได้เลยนะ นี่นะครับเป็นยางไทยนะครับ แบรนด์ไทยเราเองนี่ครับ 215 45 นะครับผม รหัสเป็น RS 009 นะครับ โคตรสวยนะครับ ตัวนี้เป็นยาง Made in Thailand ชัดเจนนะครับ ตัวล้อพอมันได้ยางแบบสวยๆนะ มันดึงแบบมิติสวยมากๆเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้กำลังทำการแพ็คส่งนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ แพ็คหลายชั้นน่าดูนะครับ อันนี้เราก็แพ็คไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำการใส่ของแถมเข้าไปนะครับ รอรับได้เลยนะครับที่บ้านนะครับ ชุดนี้ 25,500 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ โอเค สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ